สวัสดีค่ะสวนธนพัฒน์สกลนคร วันนี้พามาชมไผ่สีทองค่ะ เรียกตามชื่อเลยนะคะ ตามภาพที่เห็นเลย ไผ่สีทองลำต้นสีทองค่ะ สีเหลืองทองสวยมาก วันนี้ทางสวนจะขุด เหง้านะคะ ลงชำถุงเพื่อขยายต้นพันธุ์ และก็เพื่อแบ่ง สำหรับพี่ๆท่านใด ที่ต้องการนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกับทางสวนเข้ามาไว้ได้เลยค่ะ ไผ่สีสุกทองค่ะ ไผ่มงคล ไผ่ปลูกโชว์ ปลูกประดับสวยงามค่ะ เป็นไผ่ลำตรงค่ะ ดูลำต้นตรงนะคะ ลำต้นตรงสวย ด้วยเอกลักษณ์ของลำต้นที่ตรงนะคะ แล้วก็ ผิวของเขาที่เป็นสีเหลืองทองนะคะ ก็เลยเป็นที่ นิยมแล้วก็สนใจนะคะ ทางสวนก็เป็นตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวค่ะที่ชอบมากๆเลยนะคะ โดดเด่นเห็นแต่ไกลเลยค่ะ ตามสีทอง ตัดลายสีเขียวนะคะ เป็นบางลำ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวค่ะที่ทางสวนยังมีไม่เยอะนะคะ เนื่องจากว่า ขยายท่อนอ่าขยาย ต้นพันธุ์ก็ทำอยู่เรื่อยๆค่ะ มีพี่ๆมาขอแบ่งไปบ้าง ก็แบ่งให้นะคะ ตัวนี้ก็คือถ้าต้นสมบูรณ์ค่ะ เขาจะสูงกว่านี้นะคะ ไผ่สีทองค่ะ สวนธนพัฒน์สกลนคร สนใจไผ่ ตัวอื่นของทางสวนนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ